อะไรอ่ะ
ตอนนี้นะครับอาเธอร์เจออะไรไม่รู้ใช่ไหม น่ากลัวหรือว่าน่ารัก
น่ากลัว
น่ากลัวจริงเหรอ
ดูดิ
อุ้ยจะกล้าเหรอถ้าน่ากลัวเราจะกล้าไปดูเหรอ
ดูนี่
ไหนอุ้ยนั่นไงมาแล้วอาเธอร์มาแล้วนี่ อุ้ยอะไรเนี่ย จับได้ด้วยเนี่ย
ปลาหมึก
คืออะไรเหรอครับ
ปลาหมึก
ปลาหมึก โอ้ น่ากลัวจริงๆด้วยเดี๋ยวคุณลุงเอฟอาจจะเอากล้องไปให้ดูในฟันเลยนะฟันแหลมมาก
Okay.
ดูสิ โอ้ อาเธอร์ครับข้างในเนี้ยมีอะไรไม่รู้อะเราลองไปดูกันไหม
Okay.
ลุงไม่รู้ว่ามันคืออะไรลองไปลองไปส่องดูสิ เนี่ย อุ้ย ดูสิข้างในเนี้ยเหมือนเป็นยานอวกาศเลยเดี๋ยวลุงเอฟจะลองส่องเข้าไปดูนะโอ้ เป็นยานอวกาศแสดงว่าคนนี้เขาเป็นเอเลี่ยนเนี่ย เนี่ย
อะไรเป็นอะไรเรียกมัน
เราหนีกันดีกว่าเดี๋ยวเขาจับเราขึ้นยานไปเร็ว